วันนี้จะมาแนะนำหมี่ผัดซันโหล หมี่ผัดจีน วัตถุดิบที่ต้องเตรียมมีดังต่อไปนี้ หมูสับ สามร้อย กรัม แล้วก็ไข่ไก่สองฟอง วัตถุดิบอื่นๆก็มีดังต่อไปนี้ ผักคะน้า กุ้งแห้ง ลูกชิ้นกับกระเทียมสับจ้า แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือเส้นหมี่ขาวของเรา หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมจ้า หลังจากนี้เรามาเตรียมเครื่องปรุงเลย เกลือครึ่งช้อนชา น้ำมันหอยหนึ่งช้อนชา ซอสพริกหนึ่งช้อนชา ถ้ามีซอสพริกที่ผสมกับกระเทียมนี่จะ perfect มากเลยนะคะ ถ้าไม่มีใช้ซอสพริกธรรมดาก็ได้จ้า น้ำปลาหนึ่งช้อนชา น้ำมันงาหนึ่งช้อนชา แล้วก็ตามมาด้วยน้ำเปล่าสองช้อนโต๊ะ เตรียมเครื่องปรุงก่อนเนิ่นๆ ตอนผัดมันจะง่ายนะจ๊ะ หลังจากนั้นคนให้เข้ากันเลยจ้า โอเค เครื่องปรุงพร้อมแล้ว วัตถุดิบก็เตรียมพร้อมแล้ว เรามาลงมือกันเลยจ้า ใช้ไฟกลาง ราดน้ำมันลงไป ตอนนี้เรามาเจียว เรามาทอดกุ้งแห้งของเราก่อนเลยจ้า หลังจากกุ้งแห้งของเราทอดดีแล้ว มันจะเปลี่ยนสีเป็นสีอ่อน หลังจากนั้นเราก็นำขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันพักไว้ก่อนเลยจ้า น้ำมันทอดกุ้งแห้งอย่าทิ้งนะคะ เอามาเจียวกระเทียมของเราได้เลย นำกระเทียมของเราลงมาเจียวให้หอมฉุยเลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่หมูสับของเราลงมาเลย ผัดให้เข้ากัน ผัดให้สุกเลยนะคะ พอสุกแล้วเข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่ลูกชิ้นกับผักของเราลงมาได้เลย ผัดให้สุกพร้อมกันเลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ไข่ไก่ของเราลงไปได้เลย สองฟอง แล้วเราก็ผัดให้เข้ากันเลยจ้ะ ผัดให้ไข่สุกเลยนะคะ พอไข่ไก่ของเราเซ็ตตัวดีแล้ว เราก็ใส่หมี่ขาวของเราลงไปได้เลย คนๆๆให้มันเข้ากันก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่องปรุงของเราที่เตรียมไว้เมื่อตะกี้ลงไปได้เลย เคล็ดลับที่จะทำให้หมี่ของเราตอนผัดไม่แตกไม่หัก วิธีหนึ่งก็คือใช้ไม้เกียบของเรานี่แหละค่ะ ตะเกียบไม่ใช่ไม้เกียบ คนไปคนมาแล้วก็ดึงขึ้นดึงลงอย่างนี้ ใช้ตะเกียบผัดนะคะ เส้นหมี่ของเราจะได้ไม่ขาด อันนี้คือเทคนิคหนึ่งนะคะ ที่เจสซี่เพิ่งเรียนรู้มา เลยมาแชร์ให้ทุกคนได้รู้กัน บะหมี่ส่วนไหนที่อร่อยที่สุด บะหมี่ส่วนที่ไหม้นั่นนะคะ ที่อยู่ก้นกระทะนั่นน่ะ ที่กรอบๆแข็งๆน่ะ โอ้ย อร่อยสุดเลย หลังจากเข้ากันดีแล้วนั้น เราก็ใส่ กุ้งแห้งของเราที่ทอดไว้เรียบร้อยแล้วนั้น ลงไปได้เลย แล้วก็คนๆๆๆให้เข้ากันเลยนะจ๊ะ ตอนนี้จะใช้ตะเกียบก็ได้ หรือจะใช้ตะหลิวก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่ถ้าใช้ตะหลิวก็ต้องระวังหน่อย อย่าแรงเกินไป ไม่งั้นเดี๋ยวเส้นหมี่ของเราจะขาด ผัดไปผัดมาแป๊บหนึ่งก็ได้แล้วนะคะ โอเค เสร็จแล้วผัดหมี่ซันโหล สูตรจีนของเจสซี่ทำง่ายมากเลยใช่ไหม ลองทำตามดู สูตรใหม่ๆเนี่ย น่าลองนะจ๊ะ เอาละค่ะ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่จ้า บายจ้า